ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับบริเวณสวนดงตาลของเขตเทศบาลเมืองหล่มสักบริเวณริมแม่น้ำนะครับด้านหลังผมนี้ครับก็จะเห็นนะครับว่า มีน้ำนะครับที่ล้นริมตลิ่งข้ามถนนมาบ้างแล้วก็ส่วนที่เป็นกระสอบทรายต่างๆนะครับทางเทศบาลของหล่มสักนะครับแล้วก็หน่วยงานก็ได้พยายามเอามาเรียงกั้นเพื่อลดผลกระทบแต่ก็ยังมีน้ำบางส่วนที่จะล้นข้ามถนนมาตอนนี้ครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อลดผลกระทบครับ
เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่สื่อข่าว ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งมอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งสำรวจความเสียหายจากภาวะน้ำล้นตลิ่ง บริเวณริมแม่น้ำป่าสัก เพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก และตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงามศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ